ท่ามกลางความเงียบสงัดที่ปกคลุมกรุงพนมเปญภายหลังจากเสียงปืนนัดสุดท้ายที่ชายแดนไทยกัมพูชาเงียบเสียงลง ความพ่ายแพ้ทางยุทธการต่อกองทัพไทยที่เนิน สามร้อยห้าสิบ และช่องตาควาย ไม่ได้เป็นเพียงความสูญเสียทางทหารที่น่าอับอาย แต่เป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมระดับชาติที่ไม่มีใครคาดคิด รัฐบาลของฮุนมาเนตที่กำลังซวนเซจากบทเรียนราคาแพงที่ไทยมอบให้ ตัดสินใจเดินหมากตาที่ผิดพลาดที่สุดในประวัติศาสตร์ นั่นคือการพยายามสลัดแอกอิทธิพลจากจีน เพื่อหันไปซบไหล่พญาอินทรีอย่างสหรัฐอเมริกา โดยหวังว่าอำนาจใหม่จะช่วยคานอำนาจเก่า และกอบกู้สถานการณ์วิกฤตที่กำลังพังทลายได้ ย้อนกลับไปเพียงไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้ ความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชาและจีนยังเปรียบเสมือนพี่น้องที่แนบแน่น แต่เมื่อผลประโยชน์เริ่มขัดแย้ง และกัมพูชาเลือกที่จะปิดเขตเศรษฐกิจพิเศษที่จีนลงทุนมหาศาล พร้อมทั้งส่งสัญญาณเปิดเมืองท่าทางทหารต้อนรับกองเรือสหรัฐ ปักกิ่งไม่ได้มองเรื่องนี้เป็นเพียงการปรับเปลี่ยนนโยบายต่างประเทศ แต่มันคือการทรยศหักหลังอย่างชัดเจน เป็นการกระทำที่เข้าข่าย กินบนเรือนขี้รดบนหลังคา อย่างที่นักวิเคราะห์หลายคนนิยามไว้ จีนที่เคยโอบอุ้มด้วยเงินกู้และโครงการยุทธศาสตร์อย่างคลองฟูนัน บัดนี้แปรเปลี่ยนท่าทีจากมิตรผู้แสนดี กลายเป็นเพชฌฆาตที่เลือดเย็นที่สุด คำว่าสั่งสอนที่ถูกส่งตรงมาจากทำเนียบจงหนานไห่ ไม่ได้มาในรูปแบบของแถลงการทางการทูตที่สวยหรู แต่มาพร้อมกับคำขาดที่เย็นเยือก ภายในระยะเวลาเพียง สี่สิบแปด ชั่วโมง คือเส้นตายที่ปักกิ่งมอบให้พนมเปญในการกลับตัวกลับใจ หากไม่เร่งแก้ไขสิ่งที่ทำผิดพลาด ผลลัพธ์ที่จะตามมาจะไม่ใช่แค่การถอนทุน แต่จะเป็นหายนะที่ไม่อาจประเมินค่าได้ นาฬิกานับถอยหลังเริ่มเดินหน้าไปอย่างไม่หยุดยั้ง ทุกวินาทีที่ผ่านไปคือแรงกดดันที่บีบหัวใจผู้นำกัมพูชา ที่บัดนี้ตระหนักแล้วว่าตนเองกำลังเดินไต่ลวดอยู่บนปากเหว ระหว่างมังกรจีนที่กำลังเกรี้ยวกราด กับอินทรีสหรัฐที่ยังดูเลือนลางเหมือนภาพลวงตา สงครามครั้งนี้ไม่ใช่การสู้รบด้วยกระสุนปืนใหญ่เหมือนที่ชายแดนไทย แต่เป็นสงครามความอยู่รอดที่ไม่มีเสียงปืน และมันน่ากลัวยิ่งกว่าหลายเท่าตัว
เมื่อเข็มนาฬิกาเดินผ่านไป ความเงียบจากปักกิ่ง เริ่มแปลเปลี่ยนเป็นการกระทำที่สั่นสะเทือนรากฐานทางเศรษฐกิจของกัมพูชาโดยสิ้นเชิง ไม่มีการเคลื่อนกำลังพล ไม่มีการสวนสนามแสดงแสนยานุภาพเหมือนที่ชายแดนไทยกัมพูชา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ปรากฏการณ์เลือดไหลออกทางเศรษฐกิจที่รุนแรงที่สุด เงินทุนหมุนเวียนที่เคยหล่อเลี้ยงชีพจรของประเทศหยุดชะงักทันที โครงการก่อสร้างขนาดยักษ์ที่เคยมีรถเครนและคนงานจีนขวักไขว่กลับกลายเป็นสุสานคอนกรีตที่ไร้ชีวิตชีวาภายในชั่วข้ามคืน บริษัทจีนทยอยปิดตัวลงอย่างเงียบเชียบ ทิ้งไว้เพียงโครงสร้างตึกระฟ้าที่สร้างไม่เสร็จ และหนี้สินก้อนโตที่รัฐบาลกัมพูชาต้องแบกรับไว้เพียงลำพัง นี่คือยุทธวิธีที่เรียกว่าการบีบคั้นทางยุทธศาสตร์ ซึ่งสร้างความเจ็บปวดลึกซึ้งยิ่งกว่ากระสุนปืนใหญ่ที่ไทยใช้ถล่มฐานที่มั่นทางทหารเสียอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โครงการคลองฟูนันเตโชที่ฮุนมาเนตเคยหมายมั่นปั้นมือว่าจะให้เป็นเส้นเลือดใหญ่เส้นใหม่ เพื่อลดการพึ่งพาเวียดนามและไทย บัดนี้กลับกลายเป็นกับดักมรณะ จีนไม่ได้เพียงแค่ถอนการสนับสนุนทางการเงิน แต่ยังดำเนินการปิดล้อมทางยุทธศาสตร์ในน่านน้ำที่เกี่ยวข้องทำให้คลองสายนี้สุ่มเสี่ยงที่จะกลายเป็นเพียงคูน้ำแห้งขอดที่ไร้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจและการเดินเรือ ปักกิ่งกำลังส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า หากปราศจากการอนุญาตและการคุ้มครองจากจีน โครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้ก็ไม่มีค่าอันใด นี่คือการเชือดไก่ให้ลิงดูอย่างแท้จริง เพื่อให้ชาติสมาชิกอาเซียนอื่นๆ ได้เห็นเป็นเยี่ยงอย่างว่า การคิดจะเล่นเกมสองหน้ากับมังกรจีนนั้น มีราคาที่ต้องจ่ายแพงเพียงใด และความมั่นคงทางพลังงานหรือการขนส่งที่เคยวางใจ กลับกลายเป็นอาวุธที่หันกลับมาทิ่มแทงตนเองได้ทุกเมื่อ ความพยายามของกัมพูชาที่หวังจะดึงสหรัฐอเมริกาเข้ามาถ่วงดุลอำนาจ กลับกลายเป็นการเปิดประตูรับศึกสองด้านโดยไม่รู้ตัว ด้านหนึ่งคือแรงกดดันทางทหารจากไทยที่ชายแดน ซึ่งกองทัพไทยยังคงรักษาชัยชนะและพื้นที่ยึดครองไว้อย่างเหนียวแน่น อีกด้านหนึ่งคือสงครามเศรษฐกิจจากจีนที่กำลังกัดกินเนื้อร้ายของประเทศ HunSen และฮุนมาเนตต้องเผชิญกับความจริงที่โหดร้ายว่า สหรัฐอเมริกาอาจมอบคำสัญญาที่สวยหรู และส่งเรือรบมาลาดตระเวนให้ได้ แต่สหรัฐไม่สามารถเข้ามาอุ้มชูระบบเศรษฐกิจทั้งระบบที่ผูกติดอยู่กับห่วงโซ่อุปทานของจีนมานานหลายทศวรรษได้ทันท่วงที ในขณะที่เสียงเรียกร้องหาทางออกเริ่มแผ่วเบาลง ความมืดมนทางเศรษฐกิจกำลังคืบคลานเข้าปกคลุมทั่วทั้งแผ่นดินเขมร สร้างความตื่นตระหนกให้กับชนชั้นนำในพนมเปญที่เริ่มมองเห็นอนาคตที่ล่มสลายรออยู่เบื้องหน้า
แสงสว่างที่รัฐบาลกัมพูชาพยายามไขว่คว้าจากฝั่งตะวันตก เริ่มปรากฏขึ้น เมื่อกองเรือและคณะทูตทหารจากสหรัฐอเมริกา ตบเท้าเข้าสู่พนมเปญด้วยท่าทีขึงขัง ภาพการจับมือและคำมั่นสัญญาที่จะมอบความช่วยเหลือทางความมั่นคง ถูกฉายภาพซ้ำแล้วซ้ำเล่าบนหน้าสื่อของรัฐบาล เพื่อสร้างความเชื่อมั่นว่าพวกเขาได้เลือกข้างถูกแล้ว แต่เบื้องหลังรอยยิ้มทางการทูตนั้น นักวิเคราะห์มองเห็นความจริงที่น่าสะพรึงกลัว สหรัฐอเมริกาไม่ได้เข้ามาในฐานะอัศวินขี่ม้าขาวเพื่อกอบกู้เศรษฐกิจกัมพูชา แต่เข้ามาในฐานะนักล่าอาณานิคมยุคใหม่ ที่มองเห็นโอกาสทองในการเปลี่ยนกัมพูชาให้เป็นเพียงเบี้ยบนกระดานหมากรุก เพื่อใช้ปิดล้อมจีนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้น ความช่วยเหลือที่หลั่งไหลเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ หรือการฝึกซ้อมทางทหาร เปรียบเสมือนยาชาที่ช่วยบรรเทาความเจ็บปวดเพียงชั่วคราว แต่ไม่ได้รักษาโรคร้ายที่กำลังกัดกินประเทศ สิ่งที่กัมพูชาต้องการเร่งด่วน คือเม็ดเงินลงทุนเพื่อสานต่อโครงสร้างพื้นฐานที่ถูกจีนทิ้งร้าง แต่สิ่งที่สหรัฐมอบให้กลับเป็นฐานทัพและข้อเรียกร้องทางยุทธศาสตร์ ยิ่งกัมพูชาถลมลึกไปกับข้อเสนอของวอชิงตันมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นการราดน้ำมันลงบนกองเพลิงแห่งความโกรธแค้นของปักกิ่ง จีนมองเห็นความเคลื่อนไหวนี้ไม่ใช่การหาทางรอดของประเทศเล็กๆ แต่เป็นการสมรู้ร่วมคิดกับศัตรูเพื่อแทงข้างหลัง สหรัฐอาจต้องการเพียงแค่จุดยุทธศาสตร์ในการควบคุมเส้นทางเดินเรือ และกดดันจีน โดยไม่ได้แยแสว่าเศรษฐกิจของกัมพูชาจะพังพินาศลงในระหว่างกระบวนการนั้นหรือไม่ สถานการณ์ของกัมพูชาในขณะนี้จึงไม่ต่างอะไรกับสนามรบตัวแทนที่ไร้เสียงปืน แต่เต็มไปด้วยความสูญเสีย รัฐบาลฮุนมาเนตเริ่มตระหนักว่าตนเองกำลังติดอยู่ในกับดักที่สร้างขึ้นเอง การเปิดประตูรับสหรัฐเข้ามาไม่ได้ช่วยคานอำนาจจีนอย่างที่ฝันหวาน แต่กลับเร่งให้จีนตัดขาดความสัมพันธ์อย่างโหดร้ายและรวดเร็วยิ่งขึ้น ในขณะที่เศรษฐกิจภายในประเทศเริ่มเป็นอัมพาตจากภาวะทุนหายกำไรหด โครงการระดับชาติกลายเป็นซากปรักหักพัง กัมพูชาต้องจำยอมรับเงื่อนไขที่เสียเปรียบของสหรัฐ เพื่อแลกกับการพยุงอำนาจทางการเมืองที่สั่นคลอน อนาคตของประเทศกำลังถูกจำนองไว้กับมหาอำนาจ ที่มองกัมพูชาเป็นเพียงหมากที่ใช้แล้วทิ้ง ในขณะที่ภัยคุกคามที่แท้จริงไม่ใช่สงครามชายแดน แต่คือความล่มสลายจากภายในที่เกิดจากการตัดสินใจผิดพลาดเพียงครั้งเดียว สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าการถอนทุน คือสัญญาณเตือนภัยเงียบที่เริ่มปรากฏขึ้นเหนือน่านน้ำอ่าวไทย เมื่อเรือสำรวจของจีนเริ่มเข้ามาป้วนเปี้ยนในพื้นที่ยุทธศาสตร์ใกล้กับปากทางเข้าคลองฟูนันเตโช ไม่ใช่เพื่อการวิจัยทางทะเลหรือศึกษาสิ่งแวดล้อม แต่เป็นการส่งสัญญาณทางทหารที่เยือกเย็นที่สุดว่า ปักกิ่งกำลังจับตามองทุกความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด คลองฟูนันที่รัฐบาลฮุนมาเน็ตเคยวาดฝันว่าจะเป็นเส้นทางสู่อิสรภาพทางเศรษฐกิจ บัดนี้กำลังกลายเป็นจุดตายที่จีนสามารถบีบคั้นให้เป็นอัมพาตได้ทุกเมื่อ โดยไม่ต้องยิงกระสุนแม้แต่นัดเดียว พื้นที่ทางทะเลรอบคลองที่จีนเคยช่วยพัฒนาและควบคุมกลไกการเดินเรือ บัดนี้กลายเป็นจุดร้อนระอุที่จีนพร้อมจะปิดกั้นเส้นทางการค้า ทำให้ความได้เปรียบในการเจรจาต่อรองของกัมพูชาลดลงจนเหลือศูนย์ ในขณะที่วิกฤตกำลังก่อตัวขึ้นรอบด้าน ความหวังที่ฝากไว้กับสหรัฐอเมริกาก็เริ่มเลือนลางลงเมื่อเผชิญกับความเป็นจริงที่โหดร้าย แม้วอชิงตันจะต้องการขยายอิทธิพลในภูมิภาคเพียงใด แต่ข้อจำกัดทางการเมืองภายใน และพันธนาการทางกฎหมายทำให้สหรัฐไม่สามารถแทรกแซงวิกฤตเศรษฐกิจกัมพูชาได้โดยตรงและทันท่วงที สหรัฐอาจมอบอาวุธยุทโธปกรณ์หรือเรือรบให้ได้ แต่ไม่สามารถเสกเงินสดพันล้านดอลลาร์เพื่อมาชดเชยระบบโครงสร้างพื้นฐานที่จีนถอนออกไปได้ การช่วยเหลือจากตะวันตกเปรียบเสมือนการให้ยาแก้ปวดแก่คนไข้ที่กำลังตกเลือดภายใน ซึ่งไม่อาจยื้อชีวิตได้หากปราศจากการผ่าตัดใหญ่ที่ต้องอาศัยเม็ดเงินมหาศาล ความกดดันนี้พุ่งตรงเข้าสู่จิตใจของผู้นำกัมพูชา ทั้ง HunSen และฮุนมาเนตเริ่มตระหนักด้วยความหวาดหวั่นว่า พวกเขาไม่สามารถหลบหนีพ้นผลพวงจากการตัดสินใจของตนเองได้ นาฬิกานับถอยหลังของเส้นตาย สี่สิบแปด ชั่วโมงกำลังจะสิ้นสุดลง แต่ทางออกกลับตีบตันลงทุกขณะ กัมพูชาพบว่าตนเองไม่ได้เพียงแค่กำลังต่อสู้เพื่อชิงอำนาจทางการเมือง แต่กำลังเผชิญกับสงครามความอยู่รอดของรัฐชาติบนเวทีโลก การถูกบีบจากทั้งสองมหาอำนาจ โดยมีจีนที่พร้อมจะทำลายรากฐานเศรษฐกิจ และสหรัฐที่ทำได้เพียงยืนมองดูอยู่ห่างๆ ทำให้กัมพูชาตกอยู่ในสภาวะโดดเดี่ยวอย่างสมบูรณ์ และที่น่าเจ็บปวดที่สุดคือ ประเทศไทยเพื่อนบ้านที่เพิ่งมีชัยชนะเหนือสงครามชายแดน กลับยืนมองดูความพินาศนี้ด้วยความสงบนิ่ง รอคอยดูบทสรุปของประเทศที่ไม่รู้จักประเมินกำลังตนเอง
ในขณะที่รัฐบาลพนมเปญกำลังเมาหมัดกับวิกฤตที่ถาโถมเข้ามา ความจริงอันโหดร้ายเกี่ยวกับพันธมิตรใหม่อย่างสหรัฐอเมริกา ก็เริ่มปรากฏชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ สหรัฐไม่ได้เข้ามาเพื่อเป็นผู้ปกป้องกัมพูชาอย่างแท้จริง แต่เข้ามาเพื่อใช้กัมพูชาเป็นเพียงเบี้ยตัวหนึ่งในเกมภูมิรัฐศาสตร์ขนาดใหญ่ เพื่อปิดล้อมจีนเท่านั้น ยุทธศาสตร์ของวอชิงตันคือการสร้างความปั่นป่วนในหน้าบ้านของจีน โดยไม่ได้ให้ความสำคัญกับความมั่นคง หรือปากท้องของชาวกัมพูชาแม้แต่น้อย การส่งมอบอาวุธหรือการซ้อมรบร่วม เป็นเพียงฉากหน้าของการแสวงหาผลประโยชน์ทางยุทธศาสตร์ แต่เมื่อถึงเวลาที่กัมพูชาต้องการเงินทุนก้อนโต เพื่อพยุงเศรษฐกิจที่กำลังล่มสลาย สหรัฐกลับทำได้เพียงยืนดูอยู่ห่างๆ ปล่อยให้พันธมิตรหน้าใหม่ต้องเผชิญชะตากรรมตามลำพัง ท่ามกลางความโกลาหลนี้ ประเทศไทยซึ่งเป็นเพื่อนบ้านและคู่ขัดแย้งที่เพิ่งกำชัยชนะในสงครามชายแดน กลับวางตัวด้วยความสุขุมนุ่มลึกอย่างน่าเกรงขาม ไทยไม่จำเป็นต้องเปิดฉากโจมตีซ้ำเติม เพราะรู้ดีว่ากัมพูชากำลังทำลายตัวเองจากภายใน บาดแผลทางเศรษฐกิจและการเมืองที่เกิดจากการตัดสินใจผิดพลาดของผู้นำกัมพูชา รุนแรงและสร้างความเสียหายยาวนานกว่ากระสุนปืนใหญ่ที่ถล่มเนิน สามร้อยห้าสิบ เสียอีก สำหรับไทยแล้ว ภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้า คือบทเรียนราคาแพงที่สอนให้รู้ว่า ประเทศเล็กๆ ที่ไม่รู้จักประมาณตน และเล่นเกมอำนาจเกินตัว จะต้องพบจุดจบเช่นไร ไทยเพียงแค่รักษาความมั่นคงตามแนวชายแดน และปล่อยให้กลไกแห่งความล่มสลายทำงานของมันต่อไป โดยไม่ต้องเปลืองเลือดเนื้อของทหารไทยแม้แต่หยดเดียว สถานการณ์ภายในกัมพูชายิ่งทวีความสิ้นหวัง เมื่อโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ที่เคยเป็นความภาคภูมิใจ กลายเป็นอนุสาวรสถานแห่งความล้มเหลว คลองฟูนันที่ขุดค้างไว้ ตึกระฟ้าที่ไร้หน้าต่าง และเขตเศรษฐกิจที่เงียบเหงา ล้วนเป็นหลักฐานที่ตอกย้ำว่า การทิ้งจีนเพื่อไปซบสหรัฐ คือการฆ่าตัวตายทางเศรษฐกิจ ประชาชนเริ่มตั้งคำถามถึงวิสัยทัศน์ของผู้นำ ตระกูลฮุนที่เคยยิ่งใหญ่ บัดนี้กำลังเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลที่สุดเท่าที่เคยมีมา ไม่ใช่จากข้าศึกภายนอก แต่จากความล่มสลายของระบบที่พวกเขาสร้างขึ้นเอง กัมพูชาได้พาตัวเองเดินเข้าสู่ทางตันที่ไม่มีแสงสว่างปลายอุโมงค์ และตระหนักได้ในที่สุดว่า ในเกมของมหาอำนาจ ไม่มีที่ว่างสำหรับผู้ที่อ่อนแอและตัดสินใจผิดพลาด
เมื่อม่านหมอกแห่งความหวังจางหายไป ความจริงที่ปรากฏตรงหน้าคือภาพลวงตาที่สหรัฐอเมริกาสร้างขึ้น รัฐบาลกัมพูชาเริ่มตระหนักด้วยความเจ็บปวดว่า การที่สหรัฐส่งกองกำลังและยุทโธปกรณ์เข้ามาในประเทศนั้น ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อปกป้องอธิปไตยของกัมพูชาอย่างที่กล่าวอ้าง แต่เป็นเพียงการวางหมากเพื่อใช้กัมพูชาเป็นเบี้ยในการเผชิญหน้ากับจีนบนกระดานอำนาจโลก สิ่งที่กัมพูชาได้รับไม่ใช่เกราะป้องกันที่แข็งแกร่ง แต่เป็นพันธนาการที่มองไม่เห็น รัฐบาลฮุนมาเน็ตพบว่าตนเองกำลังถูกมัดมือชกให้ต้องเดินตามเกมของวอชิงตัน ในขณะที่ความช่วยเหลือทางการเงินที่จำเป็นอย่างยิ่งในการกอบกู้ระบบเศรษฐกิจที่กำลังพังทลาย กลับเป็นสิ่งที่สหรัฐไม่สามารถมอบให้ได้อย่างแท้จริง เงินช่วยเหลือที่หยิบยื่นให้เปรียบเสมือนยาแก้ปวดขนาดเล็ก ที่ไม่สามารถรักษาบาดแผลฉกรรจ์จากการถอนตัวของทุนจีนได้ ในอีกด้านหนึ่ง การตอบโต้จากปักกิ่งไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่มาตรการทางเศรษฐกิจ แต่เริ่มลุกลามเข้าสู่สงครามเงียบที่มุ่งทำลายโครงสร้างพื้นฐานเชิงยุทธศาสตร์ คลองฟูนันเตโชซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกยกย่องว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือและอนาคตใหม่ของกัมพูชา บัดนี้กลายเป็นเป้าหมายของการโจมตีที่มองไม่เห็น จีนไม่จำเป็นต้องใช้ขีปนาวุธทำลายมัน เพียงแค่ใช้กลไกทางการทูตและอิทธิพลเหนือเส้นทางน้ำทำให้โครงการนี้กลายเป็นเพียงคูน้ำที่ไร้ค่า และเป็นภาระทางการเงินที่หนักอึ้ง
เขตเศรษฐกิจพิเศษที่เคยคึกคักไปด้วยนักลงทุนชาวจีน บัดนี้แปรสภาพเป็นเมืองร้างที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพังทางเศรษฐกิจ สัญญาการค้าถูกยกเลิก เงินกู้ถูกระงับ และความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติมลายหายไปจนหมดสิ้น กัมพูชาในยามนี้จึงเหมือนคนป่วยที่ถูกตัดท่อนน้ำเลี้ยงจนหมดสิ้น ฮุนมาเนตและคณะรัฐบาลพบว่าตนเองได้นำพาประเทศเดินเข้าสู่กับดักมรณะที่ไม่มีทางออก การหันหลังกลับไปซบจีนก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้แล้ว เพราะความไว้วางใจได้ถูกทำลายลงอย่างสมบูรณ์ ส่วนการจะเดินหน้าไปกับสหรัฐ ก็มีแต่ความเสี่ยงที่จะถูกใช้เป็นเครื่องมือจนพังยับเยิน ประเทศที่เคยภาคภูมิใจในเอกราช บัดนี้ต้องยืนอยู่อย่างโดดเดี่ยวท่ามกลางซากปรักหักพังของนโยบายที่ผิดพลาด โดยมีเสียงสะท้อนจากความพ่ายแพ้ต่อไทยที่ชายแดน เป็นเครื่องตอกย้ำความล้มเหลว และความเงียบงันจากจีนที่เป็นบทลงโทษที่เจ็บปวดที่สุด กัมพูชาได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพงแล้วว่า ในโลกของมหาอำนาจ ผู้ที่ทรยศต่อมิตรแท้เพื่อผลประโยชน์ชั่วคราว มักจะมีจุดจบที่น่าเวทนาเสมอ